สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ตามตัวหน้าช่องไปเมื่อวานนี้ครับสดชื่นกันไปเต็มอิ่มเต็มคำอีกแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับสำหรับทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการหรือว่าบอลตัวนี้ตัววีครับมีให้หมดจบครบที่เดียวสดชื่นอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวนี้เราไปลุยกันต่อครับที่ศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกครับเป็นคู่ระหว่างของนอร์เวย์จะพบกับทางด้านสเปนครับต้องบอกว่ากลุ่ม A กลุ่มนี้ดุเดือดกันเป็นอย่างมากนะครับมันเลยทีเดียวครับบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้มาดูฟอร์มของเจ้าบ้านก่อนเลยครับสำหรับนอร์เวย์โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีครับยังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีได้อย่างต่อเนื่องครับทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างสเปนเองก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทางฝั่งของจ่าฝูงของกลุ่ม A ไปได้ด้วยอย่างสกอตแลนด์ที่2-0ด้วยกันครับเชื่อผลงานโดยรวมนะครับค่อนข้างสูสีครับนอร์เวย์จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านผู้มาเยือนก็ท็อปฟอร์มเลยสุดๆครับในเรื่องของฟอร์มวันนี้ต้องบอกว่าดูดีและมาตรฐานทีมเนี่ยก็ถือว่าสูงด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับเราไปดูกันในเรื่องของแฮนดิแคปแนวนี้ครับเปิดมาให้เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างสเปนเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกด้วยกันบังคับชนะอย่างเดียวผมมองว่าทำได้อย่างแน่นอนครับพวกเขานะครับมีความสำคัญในเกมนี้เป็นค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าต้องการ3แต้มสำคัญครับเพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับเหมือนศึกชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ครับถึงแม้ว่านอร์เวย์จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองครับฟอร์มภาพรวมอาจจะดูดีครับแต่อย่าลืมครับว่าผู้มาเยือนแนวนี้ก็ต้องการ3แต้มสำคัญเหมือนกันและพวกเขานะครับมีผลงานที่โดดเด่นมากกว่าขุมกำลังเนี่ยก็มีให้เลือกใช้ได้หลากหลายมากกว่าครับก็เชื่อว่าจะงัดไม้เด็ดครับและความเก๋าเกมของเขานะครับน่าจะบทชัยไปในเกมนี้ได้ในที่สุดครับขอมองไปที่สเปนในเกมนี้ครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้แนวนี้ครับหากท่านใดครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้มากกว่านี้ครับง่ายๆทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับถ้ามีการลงทุนที่มีผลกำไรจริงนะครับก็อยากจะแนะนำเนาะทางเข้าง่ายๆเลยนะครับอยู่ตรงนี้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ